เรียกตัวบางสุดไปแล้วนะเนี่ยเสีย
ตอนนี้เราก็ได้จอดมอไซค์แล้ว ทำเลดีวะ ข้างหลัง ข้างหลังเป็นสุสาน <laughs> แก๊งรีเบล แก๊งรีเบล
วันนี้มาถูกใช่ไหม
นั่งเรือข้าม ข้ามไปเกาะเกร็ด นี่เป็นสภาพเรือมีเก้าอี้ด้วย
ไม่เป็นไรถามถามพูดถามผม
ตอนนี้ก็มาถึงเกาะเกร็ดแล้วนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวตามนี้แล้วกัน อันนี้คือแผนที่คร่าวๆ
สองห้าสี่หก
อ่า อันนี้ก็ เจดีย์เอียง
โอ้ยกลุ่มเรานี่ก็มีสาระเหมือนกันนะ
มีสาระ <laughs>
เออกลุ่มเรามีสาระนะ เออเที่ยวมีสาระ
มาเที่ยวเกาะเกร็ดก็ต้องมาดูเจดีย์เอียงนะฮะ อืม อันนี้เป็นตลาด นี้ขนมถัง
เราซื้อกันนะเราไปกินในน้ำตกนะ
อันนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเดินเที่ยวในตลาด อันนี้เป็นขนมบ้าบิน
คนละชั้นเลยน้ำตก
โอ้โห มือพองนะพี่
อืม ร้องกรี๊ดเลย
ปกติมาแบบคนแน่นมากเลยนะ แต่ว่าช่วงโควิด
อืม
ช่วงโควิด คนก็เลยเหมือนน้อยๆหน่อย
ไม่มีคนถ่ายทำรายการอยู่
เพราะเค้กอะมันไม่ได้วางอยู่ตรงโต๊ะข้างหน้านี้มันวางอยู่
เออลูกชิ้นปิ้งนี่ก็อร่อย
ไม่มีสาขานะคะ
อันนี้เราก็เดินมาทางเข้าตรงตลาด อันนี้เป็นทางเข้าลึก อันนี้เป็นพวกสมุนไพรอบแห้ง โอเค ก็ข้างในนี้ดีนะ คนช่วงนี้คนไม่เยอะจริง เรา เมื่อก่อนเราจะมาแบบเดินเบียดมากเลย แล้วก็ของกินเยอะมากที่เกาะเกร็ด เอ้ย เหยียบน้ำแข็ง <laughs> ที่นี่ก็คือฟีลบรรยากาศสวย ถ้าดูจากข้างหลังผมนะ อันนี้ผมจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับผม มาเที่ยวหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่เคยได้ถ่ายคลิปเลย อันนี้ก็จะมาลองทำคลิปดูครั้งแรกดูนะฮะ มีพวกเสื้อผ้า มีพวก ส่วนใหญ่ที่นี่จะขึ้นชื่อพวก ทอดมันหน่อกะลานะ แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าขาย แล้วก็มีหน่อกะลาขายด้วย หน่อกะลาที่นี่เขาเหมือนเขาจะปลูกกันเยอะมากเลย แล้วก็สมุนไพร ชาวบ้านเขาก็จะปลูกสมุนไพรขายกันนะ เห็นไหม เห็นไหม กระเจี๊ยบ มีกระเจี๊ยบด้วย อันนี้ก็ทำน้ำตาลปี๊บ เป็นอาหารแบบพื้นบ้าน อันนี้มันเป็นขนมกล้วย ทางนี้ก็ขนมกล้วยเหมือนกัน
หอมๆนุ่มๆร้อนๆเลยแวะเข้ามาซื้อกันก่อนได้จ้า
ทางนู้นจะเป็นเหมือนไปนั่งกินร้านอาหารได้
ทำไมนะ ว่าทำไม
คน คนตกใจไดโนเสาร์ <laughs> ดูไดโนเสาร์ข้างหลัง
มีเสียงด้วยน้อง
<laughs> ตกใจเสียง
น้องไปดูนี่ก่อน
อันนี้เดินเข้าไปในตลาด แต่อันนี้คือเราไม่ได้มาเที่ยวนานเว้ย อันนี้เป็นของใหม่เว้ย ของใหม่น่าสนใจ มีแมวนอนอยู่ข้างล่าง เงี้ยวเงี้ยว <laughs> โอเค นี่เดินออกมา ริมทะเล ตรงนู้นเป็นสะพานเว้ย
อยู่เลยอ่ะ นั่งนี้กลับไปบ้านคอนโดตัวเองได้เลย นั่งเรือนี้
มีเรือใหญ่ด้วย อืม
รวมหุ้นกันสกรีนเสื้อกลุ่มไปซะ
เอางั้นเลยใช่ป่ะ
เออ เปิดได้ออกกันบ่อยๆก็ใส่เลย
อันนี้มีปลาเสือด้วย แดดมันอาจจะส่องน้ำ อันนี้เราก็เดินมาค่อนข้างจะเป็นไทยๆแล้ว อันนี้ก็จะเป็นวัดนะครับผม ข้างในจะเป็นแบบเหมือนสวยงามมากเลย คือถ้าเกิดเข้าไปเดินข้างในสวยงามมาก แต่วันนี้เราจะไม่ค่อยได้แวะเท่าไหร่ ก็เลยถ่ายมาให้ดูว่าเข้าไปกราบไหว้กันได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นตลาดแล้วตรงนู้นก็เป็นท่าเรือ เหมือนอยู่คนละฝั่งกันอะ อันนี้เราจะเดินเข้าไปเป็น ที่เขาทำเครื่องปั้นดินเผานะครับผม อันนี้ก็กลุ่มเพื่อนๆผม ข้างในนี้เข้าไปดูใครที่มาปากเกร็ดก็เข้าไปเดินดูได้นะ ดูฟรีนะไม่เสียตังค์ ซื้อไม่ซื้อเขาไม่ว่าอะไร ผมเข้าไปดูสองสามรอบแล้ว เนี่ยพอเดินเข้ามาข้างในแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาเพียบเลย อันนี้คือเขาขายเลยนะครับผม งานฝีมืองานฝีมือ ร้านนี้น่าจะขึ้นชื่อที่สุดในเกาะเกร็ดละ ทางโซน โซนตรงนู้นปั้นอยู่ อืมทำไปเยอะมาก มีเสียงเพลงต้องตัดออก ของแม่งเยอะจริงว่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขายังทำไม่เสร็จ กำลังตากให้แห้งยังไม่ได้อบ อบด้วยความร้อน มันมีตรงนี้อีก ที่เขาปั้นไว้ อันนี้คือแท่งปั้น แต่คนปั้นไม่อยู่อ่ะ กลมดิกเลย <laughs> คนปั้นอยู่ตรงนี้ งานฝีมือ งานฝีมือเยี่ยมมาก อันนี้เราก็เดินมาลึกพอสมควร นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัดนะฮะ คือวัดที่นี่จะค่อนข้างเยอะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ ถ้าเดินไปทางนู้นก็ไม่มีอะไร เป็นหมู่บ้านของคนแล้วนะ ตรงข้ามสะพานตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ก็สวยแวะทำบุญ ทำบุญไหว้พระกันได้นะฮะ สองวัดสวยๆในเกาะเกร็ดที่ผมแนะนำ จริงๆมันมีวัดอีกเยอะถ้าเราเดินทั่วๆน่ะ ตอนนี้ก็ได้จะกลับแล้วครับ ตอนนี้เราก็แวะจอดรถก่อนนะครับ ฝนตก ลมแรงมาโคตรแรงเลยว่ะตอนนี้ จอดในที่ศูนย์ที่เมืองทองก่อนนะครับผม คือแบบมามืดเลยอ่ะ <laughs> โอ้ดูสิสภาพฝนตก โคตรแรงเลย ฟ้าแม่งโคตรมืดลมก็แรงด้วย ดูป้ายตรงนี้ถึงกับล้มเลยอ่ะ เมื่อกี้แบบตอนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาแบบลมแรงมากแล้วป้ายล้มเลยอ่ะ ข้างนอกก็ยังลมแรงอยู่นะ เชื่อลมมันจะแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย ดูคนวิ่งกันเต็มเลย <laughs> เด็ดเข้ฝนตกอย่างแรง <laughs> คือตอนนี้แบบฝนตกหนักมากเลยอ่ะ โอ้โหอย่างแรงลมแรงด้วย ดูดิมันสาดขึ้นมา สุดยอดเลย โอ้โหลมโคตรแรงเลยมือถือแม่งเปียกหมดแล้วเนี่ย แรงมาก